สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้า หลังจากที่ย่าแม็กเตรียมวัตถุดิบเนาะจ้าเนาะ นี่ หน่อไม้ต้มสุกแล้วนะคะ คั่นใส่น้ำใบยะนางสดๆ จ้า แล้วก็จะมีเห็ดนะคะ เห็ดที่ย่าแม็กไปเก็บมื้อเช้าเป็นเห็ดไผ่จ้ะพี่น้อง เห็ดไผ่นะคะ ก็มีน้ำข้าวเบือนะคะ ที่ย่าแม็กปั่นใส่พริกนะคะ แล้วก็ตะไคร้นะคะ แล้วก็มีปลาหมึกแห้งนะคะ แล้วก็ใบผักอีตู่นะคะ นี่ได้ซื้อแล้วจ้ะพี่น้อง ใบผักอีตู่ได้ซื้อค่ะ แล้วก็มีผักขาใบแมงลักนะคะ พริกบ่ได้ซื้อเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีกระเจี๊ยบนะคะ แล้วก็มีมะเขือพวงนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนเครื่องปรุงรสนะคะ ก็จะมีน้ำปลาร้าจ้า เกลือนิดหน่อยนะคะ ผงชูรสนะคะ แล้วก็มีน้ำปลานะคะ อันนี้เราจะใส่ลงไปพร้อมกันก็คือ ปลาหมึกแห้งจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่ลงไปเลยเนาะจ้ะเนาะ ใส่ปลาหมึกแห้งลงไปเลย แล้วก็ใส่เห็ดจ้ะ ล้างสะอาดแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋า อ่ะ ไปตั้งไฟกันเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ มาจ้ะพี่น้อง เริ่มแกงจ้า รอหม้อเดือดแป๊บนึงเนาะจ้ะเนาะ ในระหว่างนี้ยายแม็กจะขอหยุดกล้องไว้ก่อนจ้า จ้ะ ในระหว่างที่หม้อกำลังเดือดแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ยายแม็กจะใส่บักเขือพวงลงไปเลยเด้อจ้ะ มาเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มากินแกงหน่อไม้กับยายแม็กจ้า ปลาหมึกจะมีความนัวอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะ ยายแม็กก็จะใส่เกลือนิดหน่อยนะคะพี่น้อง น้ำปลาร้าจ้ะ ใส่อย่างละหน่อยก่อนนะจ๊ะพี่น้อง แล้วจะค่อยซิมทีหลังนะคะ ถ้าซิมถ้าจืดถ้าบ่นัวจังใดจังค่อยเติมไปเรื่อยๆ จ้ะ นี่เป็นน้ำปลาค่ะ ผงชูรสนะคะ นิดหน่อยจ้า เป็นตาแซ่บบ่น้อพี่น้องเอ้ย กินกับย่าแม็กเด้อจ้า ก็นี่เลยน้ำข้าวเบือย่าแม็กจ้ะ กะก่อนนะจ้ะพี่น้องจ้า ถ้าบ่ข้นหรือว่าจั่งใดก็เติมไปเรื่อยๆ จ้ะ รอเดือดแป๊บนึงนะคะ รอให้สุกแป๊บนึง เกือบแซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า ย่าแม็กเติมลงไปเนี่ย ที่เหลือเครื่องปรุงเมื่อกี้นะจ๊ะ ใส่ลงหมดเลย ทีนี้แซ่บแน่นอนจ้ะ แบบบ่ต้องซิมนะคะ การันตีว่าแซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ใส่กระเจี๊ยบลงไปเลยจ้ะ โอ้ย หอมจ้ะพี่น้อง มาเด้อ มาแซ่บๆ กับย่าแม็กค่ะมื้อนี้ พริกลูกโดดจ้ะ กระโดดลงไปเลยจ้ะ เยอะๆ เลยจ้ะ ที่บ้านเราเนาะ ไม่ได้ปลูก ไม่ได้ซื้อจ้ะ ปลูกเองจ้ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย น่ากินบ่จ้า น่ากินบ่จ้า เติมอีกนิดนึงนะคะ น้ำข้าวเบือจ้ะเนาะ เพิ่นเอิ้นว่าน้ำข้าวเบือจ้ะ น้ำข้าวปั่นหรือว่าน้ำข้าวเบือยายแม็กนี่แหละจ้ะ โอ้โห เข้มข้น แซ่บอร่อย อร่อย ได้ที่แล้ว ตามด้วยผักแมงลัก แล้วก็ใบชะอม ผักอีตู่ ผักขาบ้านเฮานี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า ผักสลบจบทันที ตามสไตล์ยายแม็กนะคะ คุณผู้ชม มาจ้า เอาถ้วยมาตักเลยจ้า คนละชาม คนละชามเลยจ้า อร่อย อร่อยเลยจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ให้เกียรติติดตามรับชมนะคะ ช่องบ้านสวนเรนเรดิโอนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ขอให้มีความสุขนะคะ สุขกายสบายใจ สุขวันนี้ขอให้สุขตลอดไป เจอกันใหม่รอบต่อไปนะคะ รอบนี้ยายแม็กไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ